แม็กขอนแก่น เอ็น เจ ขวาขอเสียงหน่อย โอเค เชิญด้านในเลยขอบคุณพี่ที่สาวสวยนะครับโอเคคู่นี้กรรมการเป็นพี่ดื้อนะครับสีส้มแน็กละครับแน็กแน็กโนสีเขียวโอเคครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วกติกามวยสากลนะครับแต่มวยฟัง ทุกอย่างพร้อมทีมงานสตาฟพร้อมนะครับ ถ้าเกิดว่าพร้อมเริ่มชก สามนาทีต่อจากนี้ไป อ่าสามนาทีสวัสดีพี่วัดด้วยนะครับเอาพี่วัดนั่งดีก็ได้พี่เดี๋ยวขยับป้ายมาให้ครับ โอเคครับนั่งก่อนก็ได้ครับ นั่งก่อนก็ได้ครับพี่โอเคนะครับสวัสดีพี่ปูด้วยออกมาตอนไหนนี่อ่ะโอ้โหเยอะเลยทีมงานเราพี่ดาเชิญครับดูกันในสนามแล้วก็นอกสนามนะครับเจอกันทุกอย่างอ้าวเจ้าของค่ายนี่หว่าไหนคนไหนคนไหนคนไหนนวมไหน ลูกแม็กลูกแม็กนะครับลูกแม็กขอนแก่น เอาเว้ย ดูกันในสนามกันไปเรื่อยๆนะครับนอกสนามก็เตรียมตัวไว้เลยนะฮะคู่ต่อๆไปนะครับนะฮะเตรียมตัวไว้เลย ตอนนี้ยังไม่หนึ่งทุ่มเลยนะครับโอ้โห นวมเขียวนี่จากลูกแม็กขอนแก่นเจ้าของค่ายมาดูเลยนะเนี่ย นวมส้มก็ ใช้ย่อยนะครับ เอ็น เจ ขวาอ่อนนะครับ เวลาก็ไปกันเรื่อยๆสามนาที วันนี้มวยเรามีให้ดูเยอะนะครับไม่ต้องกลัว เอาหน่อย กรรมการคู่นี้เป็นพี่ดื้อนะครับอดีตนักชกมวยสากลสมัครเล่นเก่งกาจมากนะในการใช้หมัดนะครับ <laughs> อ่ะสามนาทีสามนาทีนะครับตอนนี้ผ่านไปประมาณนาทีนิดๆนะครับยังมีเวลาเยอะนะครับออกอาวุธได้ออกนะครับซ้อมมาทั้งเดือนเพื่อสามนาทีนะครับออกได้ออกเลยไม่ต้องยั้งนะครับออกได้ออกชัวร์ได้ชัวร์วันนี้คนดูเยอะมากๆขอเสียงคนขอนแก่นดังๆหนึ่งที งานเราจัดครั้งแรกนะงานเราจัดครั้งแรกนะครับบอกเลยนะครับกระแสมาขนาดนี้ อะไรนะเพื่อนมีคนมาจากกาฬสินธุ์ไหมขอเสียงหน่อย <laughs> ไม่มีเลยเพื่อน อ้าวดูในสนามกันต่อนะครับหนึ่งนาทีสุดท้าย หนึ่งนาทีสุดท้าย โอเคโอเค โอเค ไหวไหมไหวไหมโอเค ดูครับดู นะครับเหลือสามสิบวิมีเท่าไหร่ใส่หมดสามสิบวิออกเยอะเออโอเค ไหวไหมไหวไหมเช็คอาการก่อนเช็คอาการ โดน ไหวไหมฮะเช็คอาการกันด้วย พี่วัดพี่วัดคู่ไหนครับพี่ พี่วัดกับพี่แก้วไหมพี่ ไม่ไหวโอเคขอเสียงตบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองคนนะครับผมผู้ชนะได้แก่แนทลูกแม่ขอนแก่น ผู้ใหญ่ใจดีมอบของแมวกับตะวันฉายเค มา แล้ว คู่นี้ คู่นี้กติกามวยนะมวยไทยคู่นี้กติกามวยไทยนะครับตะวันฉายฝั่งนี้ใช่ไหมครับตะวันฉายเคฮะโอ้โหอันนี้เป็นเพลงคนเลี้ยงแมว หนึ่งยกสามนาทีฟังกติกากรรมการครับ
ล้มห้ามซ้ำนะ ห้ามเบี่ยง บอกหยุดหยุดหยุดนะครับ ห้ามใช้ศอก
กติกามวยไทยห้ามใช้ศอกนะครับจับเวลาพร้อมยังครับสามนาที ต่อจากนี้ไป ชก ตะวันฉายโอ้ยตะวันฉายโดนก่อนเพื่อนเลย ตะวันฉายกับเพลงเคเพลงกับตะวันฉายตะวันฉายเคฮะน้องเพลงคนเลี้ยงแมวลืมไม่เป็นไรโอ้ยคู่นี้เอากันเว้ยเอาเว้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง เพลงคนเลี้ยงแมวเพลงคนเลี้ยงแมวเพลงคนเลี้ยงแมวโอ้การคอการคอไม่ลงไม่ลงตะวันฉายไม่ลงตะวันฉายยังอยู่ตะวันฉายเอาเรื่องเอาเรื่องว่ะตะวันฉายเอาเรื่องว่ะเพลงคนเลี้ยงแมวตะวันฉายเอาเรื่องโอเคเอามีมีคนมาช่วยเหรอได้โอ้จัดไปยิ่งดีเลย <laughs> มีคนมาพากมวยช่วยด้วยมาขอบคุณพี่ต้นด้วยนะครับมาพี่ต้นมาช่วยกันเราโอเค
โอ้โหมวยคู่นี้ครับคุณเบียร์ครับสูสีนะ
อ๋อ ครับพี่
โอ้โหกินกันไม่ลงเลย กินกันไม่ลงเลยครับคู่นี้
เอาพี่ต่อพี่
ดูอาวุธนะครับดูอาวุธทั้งคู่ครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีซื้อไหมมีซื้อไหมเฮ้ยไม่ยอมเลยโอ้โหเฮ้ยโอ้โห
เดินออกมาข้างหน้าเลยพี่พี่อายใคร
นะครับ ถือว่าซ้อมมาได้ดีนะครับถือว่าซ้อมมาดีนะครับมวยคู่นี้โอ้โห เอาครับค่อยๆขยับเข้าไปครับอ่ะยอมไหมยอมไหมไม่ยอมครับโยนเข่าครับโอ้โอ้ตี เอา นี่โอ้โห
ผ่านไปผ่านไปนาทีครึ่งนะครับ
นะครับมวยเข่านะครับ
ตะ ตะวันฉายเคหะอยู่ฝั่งนี้พี่ฝั่งนี้น้องเพลงน้องเพลง
โอ้โห
เออ
แข้งนะครับ
โอ้โห
ล้วนๆ เอาแข้งกับเข่าครับเอา เอาแข้งกับเข่า
ยังไหว
เอาหายใจขยับเข้าไปไหมอ่ะไม่ยอมไม่ยอมเฮ้ยเฮ้ยได้เลย
เอา เอาเลย
ไม่ยอมโอ้โห
เอาเลย
คุณเอามาเอาเลย
เอา
โอ้
เฮ้
ย
ย
ถือว่าซ้ำมาดีนะถือว่าซ้ำมาดีโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หนึ่งนาทีสุดท้าย
ไปไงครับคุณหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
หนึ่งนาทีสุดท้า
หนึ่งนาทีอีกหนึ่งวิ
ย
เอาครับตั้งลมหายใจครับตั้งลมหายใจ ไม่ยอมครับไม่ยอมต่างคนต่างไม่ยอมครับไม่ยอมครับเอาเทสีครับไม่ยอมเทสีครับโอ้ย เอาครับ ดูเลยครับกรรมการสตาฟดูเลยครับ มีอะไรเกิดขึ้น สตาฟว่าไงครับสตาฟว่าไง อ่ะสองชกได้ครับ
ยังสู้ยังสู้ยังสู้สู้ต่อพี่ต้นสู้ต่อ
โอ้
สามสิบสี่สิบวิสุดท้าย
โอ้
ยังไหวยังไหวเอาเว้ย
โอ้ ย ในก็ไม่ยอมครับไม่ยอมกันครับไม่ล้มครับไม่ล้มครับ เอาครับ อ่ะมาเริ่มใหม่เอาแล้วครับสี่สิบวินาทีสุดท้ายครับโค้งสุดท้ายนะครับ
ยังอยู่ยังอยู่ไอ้โยไอ้โยตะวันฉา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 ย
ไม่ยอมกัน
ตะวันฉาย
ไม่ยอมกัน
โอ้
ไม่ยอมกันครับโอ้โห
ย โอ้
ขยับเข้าไปครับขยับเข้าไปขยับเข้าไปครับไม่มีใครถอยครับ
สิบ สิบวินาทีสุดท้ายสิบวินาทีสุดท้าย
ไม่มีถอยครับ ไม่มีไม่มีถอยครับไม่มีใครถอยครับไม่ยอมครับไม่ยอม
เก้า
จะยอมได้ไง
แปด
จะยอมได้ไงไม่ยอมครับโอ้
หก ห้า
ย
สี่ สามสองหมดเวลา
สุดยอดครับปรบมือหน่อยครับผม ปรบมือหน่อยครับปรบมือดังๆครับผม
โอ้ สุดยอดครับขอเสียงกับนักมวยคู่นี้หน่อยโคตรมันเลยโอ้ยขอเสียงต้อมือต้อนรับกับภาคภูมินิรนามสิทธิ์พลปกรณ์และช่างบอสเสยขาว
อดีเจเบียร์ครับ ไหนฝั่งไหนชื่ออะไรนะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นอ่ามามาฝั่งนี้ครับมาฝั่งนี้นะครับนักกีฬาเราใส่ฟันยางแล้วพูดไม่ได้นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ภาคภูมิคนไหนครับภาคภูมิภาคภูมินวมสีเขียวนะครับช่างบอสเหรอครับนวมสีส้มนะครับไฟขอเป็นแสงไฟมวยสากลสเกิดมาพร้อมชกครับเริ่มต้น
เอา เอาครับฝ่ายแดงนะครับ เอาครับ มาดูนะครับ ช่างบอสนะครับ กับภาคภูมินะครับ ขยับเข้าไปเอ้ยโอ้ ตบออกข้างนะครับไม่ธรรมดานะครับ สายตานะครับโชว์สายตา นะครับ มวยสากลสมัครเล่นนะครับ พื้นฐาน basic ก็ต้องมีอะไรสายตา footwork สองผ่านนะครับ ครับเหลือสองนาทีสุดท้ายครับ ต้องบอกเวลานักมวยด้วยนะครับ บอกเวลานักกีฬาด้วยนะครับ ดูครับดูสายตาครับดูสายตานะครับ โอ้โห การไม่ธรรมดาครับโอ้โหโอ้ นะครับโอ้ โอ้ นะครับ เอามาสร้างจังหวะใหม่ครับสร้างจังหวะใหม่ครับ สร้างจังหวะใหม่ครับ basic ครับดู basic โอ้โห เขาซ้อมไปไหนอะมาแล้วมันจะลงหรือเปล่า หรือคน basic กัน ดูนะครับ basic เขาสายตาขยับโอ้โหกระแทกกันไปก่อนนะครับหมัดหน้า ในจังหวะนะครับ ช่างบอสไม่ธรรมดาครับช่างบอสบอกไปครับ หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ สร้างระบบหายใจดีๆครับบล็อกดีๆครับ ออกอาวุธครับเอาเอา สวนคืนนะครับ แทงไปใส่จังหวะ ครับหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่โอ้หนึ่งสองหนึ่งสองสี่โอ้โห นะครับ ฟังกรรมการดีๆครับฟังกรรมการนะครับ เดินครับเดินครับไม่ยอมครับเฮ้ยโอ้โหได้สายตาครับหนึ่งสองหนึ่งสองโอ้โห
เอาเล ยพี่ต้นครับเหลือสามสิบนาทีวินาทีสุดท้ายแล้ว
สามสิบนาทีสุดท้ายครับสามสิบวินะครับผม
สามสิบวินาทีสุดท้ายครับ สามสิบวิเดินเลยเดินชนเลย มีเท่าไหร่ใส่หมดนะครับกรรมการของเราสตาฟเรามีพร้อมอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
สร้างระบบหายใจดีครับหมดเป็นหมดไปเลยแก้ทางไปเลยเอาเอาดิเอาดิ
นะฮะ
เจ็ดเก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสอง หนึ่ง
หมดเวลา
โอ้สุดยอดมากครับ
เสมอกันครับพี่
โอ้โห
เดี๋ยวเชิญตรงกลาง